อุ้ยให้เขาถอนแน่
นี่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 อุ้ย
ไหน
พอเราเขี่ยออกมันเต็มเลยนะฮะ
ให้เขาถอนซะเขาอยากถอน
ไอเห็ดตระกูลนี้วงนี้มันเป็นเห็ดชื่อเรียกทางการว่าอะไร
เห็ดพึ่งนะ
เห็ดพึ่ง
เห็ดพึ่งขม
เห็ดพึ่งขม
ปกติมันขมนานแล้วนะ
ขมนานแล้วอ๋อแต่ว่ามันเป็นเห็ดพึ่งขม
อืม อืม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเห็ด เฮ้ยเห็ดเขียวอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
เห็ดพิซซ่าบ้าไปแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้ทางเราก็มีเสื้อมาจำหน่าย สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่เพจพิมพ์ว่าบัวบาน เอฟ ซี ที่ Facebook บัวบาน เอฟ ซี มีสินค้าต่างๆให้เลือกมากมาย อย่าลืมไปอุดหนุนบัวบานด้วยนะครับ สวัสดีครับพวกเราช่อง Elephant Thailand Elephant Thailand ครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศก็ฝนตกใหม่ๆ จะพากันไปเก็บเห็ดนะครับ โดยมี การกระบุญหลายนะครับ พาไปเพราะว่าเขามาเก็บมาก่อนแล้ว ไม่รู้ว่าเห็ดที่เก็บมาจะเป็นเห็ดพิษหรือเปล่า นะไอ้ที่ตอนแรกเขาจะไปเองนะครับ ผมเลยบอกว่าไม่ต้องไป เอาผู้เชี่ยวชาญไปครับ คือการ การเขารอบรู้เรื่องของเห็ดเป็นอย่างดีครับ มาถึงแล้วนะครับ อันนี้เตรียมข้าวนะครับ เก็บขี้ช้างแต่งตัวเต็มยศเลย
เปิดให้หน่อย มิง
นั่นแหละ
มิง
หิวเข่าครับ
เรามีเกษตรสองท่านนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ปิดปิดปิด
ในการหาเห็ด
ล็อกรถ
ผู้เชี่ยวชาญหลายครับ
อ้วนกกล็อกรถ
กับผู้เชี่ยวชาญการ
ได้แล้วดอกหนึ่ง
ได้
ไหน
ไหนละ
วิติดติดแห้ง
มา
ไหน
เบียร์
ไหน ไหน เห็ดนี้นะครับ ไปเลี้ยงวัวครับ
เอาไปต้ม
ล็อกรถก่อน
ไปเลี้ยงวัวเสร็จแล้วก็
เขาจะด่าเข้าบ่นี่
มัน มันจะมีไอ้ที่ อ่า
นี่เด็กน้ำ
เป็นควันนะฮะ
ตกน้ำเด้ เขาของหายก็ไป อยากหลุดไหม
ผู้เชี่ยวชาญเราสองท่านครับ เดินไปแล้วครับ
ระวังด้วย อาจจะมีงูเหลือมนะ
ยี่รีบอก
งูเหลือม
มันหาอย่างนี้
มันแมนเนี่ยว่ะภาพมาหาเห็ดนี่
หาจังสั้นสิ
โอ้ย
นี่ครับ สมัยเรียน ปีหนึ่งผมจำได้ครับ
โครงการมันเกิด
ฮะ
อยู่หอด้วยกัน
ทำไม
เอาเห็ดขม เอาเห็ดยูคาไปให้ผมกิน โอ้โห โคตรขมเลยพี่น้อง
โอ้ปกติธรรมดา
กินได้สองคำเอง
กินได้สองคำเองหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
นั่งนั้นเพื่อนกิน
หอ หอเก่าผมนะ มีการนะฮะ มีบุญหลาย มีผม เพื่อนเองนะ นิชาว
ได้ได้
มีไม่รู้
นิชาวแล้วก็ใครอีกว่าอีกห้าคนอะ ไอ้มัม ห้าคนนะฮะ ห้องแบบ
ได้ได้
เท่าห้องควานเสือ นี่ครับ บุญหลายหาเจอแล้วครับ อูตาดีมากเลยครับ
อุ้ย ให้เขาถอนแน่
นี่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 อุ้ย
ไหน
พอเราเขี่ยออกมันเต็มเลยนะฮะ
ให้เขาถอนซะเขาอยากถอน
โอ
มัน้มัน เนี่ยคมๆอยู่แหละ
เปิดห้องหาเออเปิดช่องหาเห็ดเลยดีไหม
ตามล่าหาเห็ดไปต้อง
มันมีช่องหนึ่งนะครับที่
นู่นไง
ไม่ทำอะไรเลยนะครับหาแต่เห็ดอย่างเดียว
ตามล่าหาหอย
เออ ไอการบอกจะตามล่าหาหอย
หอยเลยครับ
ระวังงูด้วยระวังงูด้วย โอ้โห
เฮ้ยเก่งจังเลย
ไอ้เก่งเว้ย
ใช่นี่ใช่นี่
ไอ้นี่หาเห็ดเก่งเว้ย
เฮ้ย
ปกติหน้าที่เขาก็นอนอยู่เฉยครับ เรามาดูทางไอ้หนุ่มเสื้อลายครับ อ้อนอ้อนอ้อนไอ้หนุ่มเสื้อลายก็หาเจอแล้ว นี่นี่นี่
เต้นดี
โอ้โห
เมนูเห็ดขมวันนี้
เยอะมากเลยครับ ได้สามดอกแล้วสี่ดอกห้าดอกนี่นี่นี่สงกรานต์บอกเจอแล้วนั่นไง
อุ้ยทำไมน่าดูจังเลยอ้วนสุดยอดเลยอ่ะ
พี่น้อง เห็ดยูคาครับ
มันก็บ่เกิดหลายๆว่ะ
เห็ดยูคาลิปตัส ไต่มหาวิทยาลัย
เราต้องถามคนเกษตรนะครับ
ฮะ
ว่าไอเห็ดตระกูลนี้วงนี้มันเป็นเห็ดชื่อเรียกทางการว่าอะไร
เห็ดผึ้งนะ
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งขม
เห็ดผึ้งขม
ปกติมันขมนานแล้วนะ
ขมนานแล้วอ๋อแต่ว่ามันเป็นเห็ดผึ้งขม
อืม อืม <laughs> ตัวอะไรอะไร
แล้ว มันจะเกิดในที่แบบไหน
มันจะเกิดในป่ายูคาที่มีความชื้นนะ หลังจากที่ฝนตกประมาณอ่าสองถึงสามวันอากาศอบอ้าว
สองถึงสามวันอากาศอบอ้าว
ใช่มันก็จะขึ้น
โอ้
แล้วเราก็จะเก็บ มาปรุงอาหาร
อุ้ยบุหลายหายังเก่งเลย
ปรุงอาหาร
เอาที่เห็นดูสีเถอะวะ
นี่นี่อันนึง
เรื่องหากินต้องหาพึ่งบุญหลายครับ
เฮ้ย
เขาบอกท่านนี่เลยพ่อดอก
หาเห็นวะ
เออ
ได้อ่อนโอ้ได้แล้ววะ
ได้แล้วนี่จะใส่นี่แล้ว
โอ้นี่ต้องต้องหาใกล้แหล่งน้ำใช่ไหม เอาเจอแล้วครับบุญหลาย
นี่
ไหนไหน
สีน้ำตาล
ไหน
กินได้ไหมนี่
เฮ้ยแมนเฮ้ย นี่
นี่
อู้ดอกง่ายเถอะวะเฮ้ยแมน
เฮ้ย
แค่นี้ยัง
เฮ็ดนี่แหละ
ผม
เขายังไม่ได้เกลี่ยเลยเขามองเห็นก่อน
เออเก่งเหรอวะ ทีละมีผัวรองทีละ
ว่าขึ้นบ่เป็นเนาะ มันแม่น
ไหนไหนไหน ไหน
เห็ดม่วง
เออนี่แหละอันนี้แหละ ดอกเล็กมากเลย ใครหาเจอ เสกอีลี่เหรอ
เสกอีหลีครับ
รถไถใครมา
หน้า โบ้
ผมอยากทราบคอนเซปต์การแต่งตัวคุณนะครับ
ทำไมครับ
เท่เหลือเกิน โอ้โห เสื้อช่อง Elephant Thailand ด้วย <laughs> เก็บเห็ดครับ พี่น้องเอ้ย ผมนี่ไม่อยากที่ ว่าวนะครับเรื่องหากินเนี่ย ไม่ต้องมากินน้ำผมดอก ผมไปซื้อกินง่ายกว่า ไปตกปลายิ่งขี่กระปอมไต่เขียดไต่หนูไต่นก บ่เคยได้ครับ ถึงได้ก็ได้บ่คือเขาไปแท่งเอียนเขาได้สิบยี่สิบตัวผมได้ตัวเดียวหรือบางลางเทื่อก็บ่ได้เลยอาศัยว่า แอมแปะเขากิน พี่น้องเอ้ย เกิดมาบ่หมันเรื่องนี้
ของใดอีกว่าที่มันมีน้ำข้างๆอุ้มมันบ่
ถ้าเรื่องหาเงินเนี่ยโอ้สู้ตายครับเป็นเรื่องหากินเนี่ยไม่ไหวครับ
อีเสือต้องเป็นหัวบ่แซ่
ป่านี้หมดแล้วครับ น่าจะไม่มีแล้วครับ เราจะเปลี่ยนป่าใหม่นะครับ
มามาจะมองจริงๆมันไม่พอ
เราต้องหาที่ชื้น แล้วก็อากาศ ร้อนอบอ้าว เห็ดมันก็จะขึ้นครับ
ไปครับ
ป่าไหนครับ คุณจะหาพาผมไปป่าไหนต่อ
ปลาหนามา
เมื่อกี้บางบุญหลายบอกว่า ไม่เห็นมีกลิ่นเห็ดเลยครับ ป้าดังดีเถอะวะ ดมดมรู้ว่ามีเห็ดไม่มีเห็ดนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนผม เอ้า มีห้อยเขามาหาตัวนี้
ป้าเขาว่าหา
นี่ครับ เป็นรอยเขามาหาไว้ หาเห็ดยูคาไว้ อันนี้เป็นสวนของผมเองนะ
ว่าเรามาเผาหาดีกว่า
เผาหา
เดี๋ยวซื้อกัน เดี๋ยวนะ ไม่เห็นแล้ว
ได้ เสือกินเห็ดแล้ว เก่งแต่เพื่อนกูต่อขาดนะ ดมหาโลด
ไม่กินเลยนะ
เออ
ว่าไปข้ามน้ำ
เห็ดนี้จัดเป็นเชื้อรา ชนิดหนึ่งนะฮะเกิดมาเพื่อย่อยสลายซากพืชซากสัตว์
เดี๋ยวมีธุระ
เชื้อมีธุระ อะไรว่าเชื้อมีธุระ
เชื้อราไง
เชื้อราอ๋อ เข้าใจแล้วนะ เออเข้าใจเล่นมุกนะครับ นั่นเด้น่ะเห็นบ่ นั่นไง นั่นน่ะขาดเลยวะ โอ้
เห็ดเมา
ฮะ
เห็ดเมา
เห็ดเมา รู้ได้ไงว่ามันเมา
ฮะ
รู้ได้ไง
ก็เคยกินนะ
เคยกิน แสดงว่าเห็ดนี้นี่ไม่เป็นโควิด
ไม่เป็นกินแล้วตายเลย
มีแอลกอฮอล์ เลยไม่เมาครับโอ้เลย เลยโควิดก็เลยกลัว
ว่านะว่า เอ๊ะใบ น้าเขาจะ
ใบหนาพูด
ไม่ได้ขึ้นอยู่อ่ะ
ฮะ
ไม่หนาวหมด
เอออันนี้มันดูแดดมันส่องถึงหรือเปล่า
เดี๋ยวอันสองไม่ถึงก็เลย เดี๋ยววันหลังเราจะหาใส่เบ็ด
อืม วันหลังเราจะหาใส่เบ็ดนะครับ
เอ้า
ยังไงเพื่อน
มันคืออะไร
บ่คือ เป็นแต่เด็กแกล้งกูเลย
สภาพ มันหนาหดนะแดดต้องมาหอด
มันหนาเกินครับแดดส่องไม่ถึง จึงไม่เกิดการสังเคราะห์ด้วยแสง
มันไม่เกิดการถ่ายเทอากาศสภาพแวดล้อมไม่
หาเห็ดแต่บักม่วงแท้
ต้องมีหลายปัจจัยติดออก
พิซซ่า
อ้อน อ้อน
ซื้ออยู่สาย
อ้อน อ้อน
เสกเจียวพิซซ่าเสก
อ้อน สายป่านไปไหนอะเรียกเรียกหาสายป่านดิ
ว่า ไม่รู้ ไม่รู้
กระโดด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้ เฮ้ย
ปอบมึง
คุณนาย
มาดูบุญหลายนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ได้อยู่ได้อยู่นี่เฮ้ย นี่การการ
มัดปลาได้ดอกแมนบ่นั่น
แมนอยู่ดิ
แมน
บ่แมน
เอา
เบื่อ
เอามึงก็หวนเบื่อ
บ่มีหัก
มันนุ่มใส่ นี่มันเห็ดเบื่อ
เบิ่งยังไงอ่ะ
หางมัน
บึ้งใด
สีขาว เมียนบอกว่าเห็ดเบื่อ
ดูนะครับ
เบื่อเบื่อบ่เอาดอกคุณนายบอกเบื่อ
เห็ดขม
เบื่อ
เห็ดขมดี
เบื่อ
เอ้าดูอ่ะเอา มาเปรียบเทียบกันก็ได้ปะ
เออ
ไม่กินดอกนี้ไม่กินมันเกิดความขัดแย้ง
เอา
นี่ไงโอเค
อุ้ยบ่แม่น
อันนี้มันไม่ถูกถูกแดดไงมันก็เลยสีขาว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสีม่วงนี่ดิ
เออสีขาวที่นี่มาเบิ่งทาง
เออ
เราต้องมาแยกองค์ประกอบดูวิเคราะห์ดูนะ
เออ
มันกินได้จริงๆมันการ
เออ
นี่นี่ไง
ดอกเดียวดอกเดียวดับทั้งบ้านเลยนะ
นี่วิเคราะห์ดู อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะ นี่
เอาจริงเหรอ
เออ
ลักษณะภายในอันนี้เห็ดขมยังไม่ออก สภาพแวดล้อมยังไม่เหมาะสม เดี๋ยว รออีกสองสามมือ
เอาฟ้ามือหมายถึงยังไงฝนตกแห้งบ่
สองสามมือนี่
บ่ออก
เชื่อเชื่อมันออก
ออก
บ่ออก
ออก
ตอนฟ้ามือนี่บ่ออก
เรามาดูเสกนะครับ
แสดงว่าป้านั่นก็ตรงนี้
เจอหรือเปล่า เสกเราหาดิ
ใครที่บ้านหลังนี้หลายปีหรอ ป้าของพ่อใหญ่
เคลียร์มาเคลียร์มา
ผมเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเห็ด
เฮ้ย
เฮ้ยเห็ดเขียวอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
เห็ดพิซซ่าบ้าไปแล้ว
เอ้ย
เปิดดูดิ
เพิ่งเคยกินเห็ดพิซซ่า
อุ้ยกำลังออกดอกเลย
ใช่
อุ้ยสวยงามมาก
ใช่
คือเอาเอาเอาไปปั่นเขากิน ไปไป
เห็ดพิซซ่าใครจะกินบ้าง
ไปหาอะไรการกิน
อะไรกินนะ
เอาหาอะไรกินก่อน เห็ดพิซซ่าครับ
ก็คือหนึ่งแถมหนึ่งว่ะ
เนี่ย
เห็ดพิซซ่า มันมันเบาบางว่ะ โอ้ย
โอ้โห เจอได้ไง ไปหาป่าใหม่ครับ
แมน
มวงนิรพันธ์
แมน โอ้บ่แมนบอกว่า
ฮะบอกว่าบ่
บอกว่า บอกว่า ไม่นี่ดิจังเลย พี่ได้ปะ
เมียนบ่
บอกว่า
เดือกระต่าย
เออบอกว่าขี้นก
มวยออกมา
บอกว่าขี้นกอีหลี
หาว่าบ่แม่นบอกว่า
มีมีบอกว่าขี่สร้างวะ
นี่บอกว่าขี้นกเขาเคยกิน
แม่นบ่
นี่
เอาเอากันเลย
เออเออบอกว่าขี้นก
ตัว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 
แม่นบ่ เขาจิ้มเลยเด้ แม่นแล้วเสกเนาะแต่คือคืนเหรอ
ไปกินวันตายเด้อ
เคยกินเออแล้วเคยกิน
ลาเคยกินบักว่าบ่
รถรถรถ
บอกว่าไอ้หลี
บอกว่า
โอ้มาถึงก็เจอเลยครับเห็ดครับ
ทำนี่นี่นี่เที่ยวมันจะเกิดบ่
จะนิวเคลียร์
มันหลงไปยังบ่มีหรอก
เห็ดนิวเคลียร์
ใช่ ปุ๊บโอ้
เห็ดขี้ควายครับ
มันไปจะกินบ่มีหรอก
เอ้าไปยังสีซิมี่บ่ละเพื่อน มันโล่งเกินไปครับ อันนี้เป็นป่าใหม่
เคยหาเห็ดอันนั้นบ่เห็ดที่เอาช้อนไปจิ้มเอาไปดิน แม่นบ่
ตอนนี้เราก็มาหาป่าใหม่ครับ
ป่าที่สาม
ป่าที่สามครับป่านี้
ไม่สิป่าที่สี่ หนึ่งสองสามสี่ อันนี้น่าจะพ่อเฮ็ดเผิงนั่น
อะไรวะ
ผมเหนื่อย
พักก่อน เจอกอไผ่นะครับเราก็จะไปหามิมนะครับมาวัดดวงว่าเจอหรือเปล่า
นี่เลยก็ไผ่กันยังไม่บอก
เฮ้ย
นั่นเด้สองห้าง
ตามก้มเหรอ
เออว่ะ
มีรังล้างกับ รังใหม่ครับ
ล้างๆสะอาดมาก
ฮะ
เออ
เห็นไหมไหมรัง รังล้างอยู่ไหนนะ นี่เห็นไหมรังล้างครับเนี่ย เป็นดาง ข้างบนเป็นรังใหม่การจะไปคุยมัน ถ้าเป็นตอนเด็กนะไม่เหลือครับ เอาเรียบร้อย แต่พอโตมานะครับ เราไม่ไม่ฆ่าสัตว์ครับ ไม่ฆ่าสัตว์ ก็เลยไม่เอาดีกว่าปล่อยเข้าไป แต่ไอสองคนนั้นนะ <laughs> แม่มันจอบอยู่มันจอบปากบวมอยู่คนดิ จอบปากบวมตาตูบอยู่เดี๋ยวคน
ตีปากเลยคนนี้
ไหน เออ
โอ้โหไม่โดนนะฮะโอ้โห
บอตีไม่ถึง
โอ
โอ้โห้
ยนะครับ
ระเบิดนิวเคลียร์
ให้ยังไงบอลนั่น
พวก
ไหน
มันจะนิ่มเนาะ
ปวกกำลังแคะปวกอยู่นะครับ
จะฟองอย่างนี้ได้คุณดู ไหน
ได้ได้
ตัว
นี่เห็ดเพาะ
ไม่ใช่แล้วนี่
เห็ดเพาะใหญ่
อันนี้เห็ดขี้ควายแล้วครับ
เอาเอาใส่ดินเราไปขุดเบิ่งนะเคลียร์เบิ่ง
อ๋อ
นี่เห็ดเพาะมา
<laughs>
คนดู เปลี่ยนแปลงตัวใหญ่
เราก็ได้ขี่ ลัดเลาะเงาะแงะมาเรื่อยจนถึงป่าที่ห้าครับ ป่าทางโค้งพอดี อ่าเขาบอกว่าให้หยุด เราก็เลยหยุดครับ แล้วก็หาเห็ดยูคาลิปตัส โอ้มันหยอกกันดีเดียวสองคน
แห้งแห้งแม่ง แห้งอุปุอุปะ
มันแห้งนะครับ มันไม่ชื้น ถ้าเดินตรงไปจะเจอรำน้ำชีครับ
ถูกเบื่อ ถูกเบื่อ ถ้าตกได้ดูถูกมันยังนี่ มันอาจจะซ่อนลูกก็ได้ มันมีคนหาปลาอยู่ไม่ติด
นี่เห็นไหม เป็นลำน้ำชีครับ หาดทรายขาว จั๊วะ พี่แห่งวะ นี่เห็นไหม โอ้โหสวยงามมาก อันนี้ก็เป็นทางน้ำไหล มาจาก ทุ่งนาครับ เอาครับ เราก็กลับมาถึงบ้านนะครับ
อันนี้มันเน่า
เห็ดที่เราหาได้นะ เออ ก็พออิ่มอยู่นะครับ อันนี้ถ้าไปต้มประมาณกี่น้ำ
ตามน้ำ
สามน้ำมันก็จะจืดลงใช่ไหม
รู้ตกใจ
คือสงกรานต์นะผมกินนะครับ เหมือนต้มยาพาราผมกินเลย อันนั้นต้มสองน้ำนะ
เขาบอกว่าหวานเป็นลม
เออ
เมื่อยเด้อ
โอ้เห็ดอยู่ค่ะ
เห็ดยูค่าเห็ดยูค่า
มือพองเลยอ่ะเบิ่ง
กินได้บ่
ฮะ เห็ดยูค่านะ
กินได้ครับ เออ
กินได้
กินได้อยู่ใจมันอันนี้ไหม
มันขม
ผมแต่มันแน่
หวานเป็นลมขมเป็นยา
อืม
อืมผม
เอาไปร่วมการเกาสงกรานต์มื้อนตำส้มตำกิน แล้วก็ซื้อส้มตำมา
บอกว่ากันเราข่าว
ลองหู
อันนี้เราก็จะเอามาเราก็จะเอามาเพาะนะ
เพาะ
ทำได้ไหม
เพาะเพาะยังไง
ทำได้
เอาไหม
ฮะ
เอามาทำไงเพาะ
แล้วก็เริ่มต้นจากการไปหาซื้อต้นยูคามาแล้วก็ปลูกแถวนี้ <laughs> เออ
โอ้ลงทุนมากเลยครับ
นี่รอรอประมาณสามปีแล้วก็เอาเชื้อนี้ไปโรย
เดี๋ยวนี้ไปโรย
แล้วก็รออีกประมาณสิบปีก็จะได้เก็บ
เราซื้อกินดีกว่าไหม
โอ้โห
เราซื้อกินดีกว่าไหม
โอเคครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ช่อง อ่า Elephant Thailand นะครับ ช่องพลายบัวบานของเราด้วยนะครับ อ่า กิจกรรมต่อไปจะเป็นอะไร อย่าลืม มาติดตามเรานะครับ สวัสดีครับ